บ นี่นะครับ ทีมงานเฮากะนะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ พี่น้องกะออกไฟแรกนะครับ เป็น 47 แรง อันนี้เป็นคีบเล็กนะครับ คีบน้อยนะครับ คว่ำหงายบ่ได้ อยู่บ้านสาวแลเด้อเนาะแม่ เอ้ยพ่อเนาะ สาวแล ก็ถอยรถมานี่แม่ เอาแบบใด เอาเหลี่ยมใด เอาแบบ เอาดากให้พุ่นบ่ ดีเด้อล่ะ มันตรงดีเด้อล่ะ เอาคันนั้นออก เอาบัก 50 แรงออก ตู้กับมันนี่ เอาหน้ามันนี่ก็พอดีเด้อ ต่อเอาว่า มันสิงามกว่ากัน เฮาก็ถอยดากมานี่เนาะ มันสิพื้นที่หลายกว่ากันเด้ อันนั้นก็ถอยดากให้พุ่นนะครับ คันแรกพี่น้องนะครับ คีบอ้อยเล็กนะครับ บ่ ตัวนั้นก็ไปจอดนั่นก็ได้ คราวเดียว บัก 50 แรง ถอยคราวเดียว ตัวนี้ก็มานี่นะ อย่ามันลงของบ่หลาย บ้านอยู่หนองคายพี่น้องนะครับ อำเภอโพธิ์ตากนะครับผม จังหวัดนี่นะครับ หนองคาย บ้านสาวแลนะครับ คีบอ้อยเล็กคว่ำหงายบ่ได้นะครับตัวนี้
มา ต้องมา เอากัน เอากัน มา
นะครับผม เอามาสองคันนะครับพี่น้อง เป็นคีบแบบไอ้คว่ำหงายได้นะครับ กับแบบคว่ำหงายบ่ได้ แต่ว่าอีกคันนี้นะครับ อยู่อำเภอเพ็ญ อ้ายลาวสั่งสองหม่องนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งนะครับ ผู้เมียเว้าอีกทางหนึ่ง ผู้ผัวเว้าอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ก็ผมก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าโทรไปจองผมเป็นเดือนแล้วล่ะนะครับ 50 แรงนะครับ ผมก็ต้องได้นะครับ เอากลับคืนไปอู่ แล้วก็เอาไปติดให้เจ้าอื่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นของหนองบัวลำภูนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่นสั่งสีน้ำเงินด้วยกันนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นสั่งสองหม่อง จักหลายใจคือแนวใดบุนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องถ้าสั่งของนะครับ ต้องแจ้งทางอู่นำนะครับเด้อ เพราะว่าบ่แม่นสั่งกับผมแล้ว แล้วก็ไปสั่งอีกเจ้าหนึ่งแต่บ่แจ้งผมมันก็แย่นะครับ เพราะผมก็นะครับ เสียค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ หลายบาทอยู่เด้นะครับ บ่แม่นของเล่นนะครับ บ่แม่นเด็กน้อยเล่นเฮ็ดน้อยนะครับ เบิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดสั่งของแล้วก็คือเล่นให้น้อย บ่แม่นเล่นให้น้อยนะครับผม เนี่ยครับ ก็คือสั่งแล้ว แต่ว่าถ้าไปสั่งกับเจ้าอื่นก็ต้องแจ้งยกเลิกทางฝั่งเฮานะครับผม บ่ว่าแต่สิใกล้สิไกล พวกผมเคลมเบิดแหละครับ บ่เกี่ยวกับใกล้ไกลดอกครับ บ่ต้องย้านว่าเขาสิบ่ไปซ่อมให้นะครับ สั่งใกล้สั่งไกลกันเขาบ่ไปซ่อมให้ก็ส่ำนั้นคือเก่านะครับผม ถึงสิไกลปานใดถ้าผมบ่ได้ไป ผมก็สั่งส่งอะไหล่ไปให้คือเก่านะครับผม เพราะว่าเบื้องต้นก็คีบมันก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ถ้ากระบอกฮ้างผมก็ส่งกระบอกไป ถ้าผมบ่ได้ไปเองนะครับก็บ่ยาก สายแตก ถ้าสายแตก ถ้าผมบ่ได้ไป สายจุดใดแตก ผมก็ส่งมาให้แค่นั้นเองนะครับ บ่มีหยังยากนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็นะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ ลงคิวกันไว้แล้ว แต่ว่าถ้าลืมหรือว่าจั่งใดก็ต้องนะครับ โทรมาแจ้งทางอู่เฮานำจักหน่อยนะครับเด้อ อันนี้ผมบ่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้เฮาก็ติดคันนี้นะครับ คันนี้ก็สิเป็นของไอ้หนองบัวลำภูนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นของหนองบัวลำภู 40 แรงนะครับผม ตัวนี้นะครับ ใส่กันได้นะครับ สเปคต่างกันแค่ 2 เซนนะครับ ใส่กันได้คือเก่านะครับ ตัวนี้ของหนองบัวลำภูนะครับ 40 แรงนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ รอบต่อไปที่ไปติดอยู่ที่นะครับ อำเภอชุมตาบงนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนั้นเป็น 34 แรงนะครับ นี่เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้เต็มคันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นแบบเต็มคันแบบแนวยกมันเลย โครงสร้างแนวยกมันเบิดนะครับ แต่ว่าเป็นหัวคีบนะครับ แบบคว่ำหงายบ่ได้นะครับ พี่น้องเขาจะเบิ่งนะครับ เหยียบนะครับ เหลือบ่หลายนะครับ น้อยเดียวพี่น้องเด้อนะครับ เหลือนะครับ ตั้งกระบอกแล้วก็นะครับ เชื่อมสายไฮดรอลิกเสร็จนะครับ กะเสร็จเรียบร้อย ติดสติ๊กเกอร์นะครับ มื้อนี้นะครับ อยู่อำเภอโพธิ์ตากนะครับผม นะครับ บ้านสาวแลนะครับผม จังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องนะครับ กะรูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดทุนบ่หลายนะครับ ก็สามารถสั่งเอาได้นะครับ แบบเต็มคันนะครับ หรือสิเอาแบบ 2 in 1 ก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยนะครับ ก็คือสามารถเอาไปใส่ได้ทั้งสองอย่าง เบิดมัน ถึงอ้อยปุ๊บ เฮาก็ใส่หัวคีบอ้อยนะครับ ตัวนี้แบบคว่ำหงายบ่ได้ แต่งับได้อย่างเดียวนะครับ นี่คือพวกผมติดตั้งให้นะครับ ส่วนหางมันก็นะครับ เข้าไปลึกเติบเลยพี่น้องเด้อนะครับผม กะยกพุ้นละ ส่ำแนวยกมันเฮาพุ้นละครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสินะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คันต่อไปอยู่ที่ชุมตาบงนะครับผม 34 แรงนะครับ นครสวรรค์นะครับ สีส้มนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นเลย เนี่ย จับยังหลายอันเถิดน็อตนะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้พี่น้องเขาเบิ่ง ดึงอีก ดึงอีก พอ พอ เออ นะครับ ตั้งกระบอกนะครับ กะว่าให้มันห่างข้างหน้านะครับ ประมาณจักนะครับ คืบครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาซีแคมล็อกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบอกคีบใหญ่ของเฮาเลยนะครับ แต่ว่าผมเอามาใส่กับคีบเล็กนะครับ เตาะ เตาะ หมุนขึ้น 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 เอาไหมนะครับ น้องเขาจะติดตามเบิ่งนะครับ เราสิงับไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเหลือบ่หลายพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณจัก 3% นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีมงานเฮานะครับก็งานเข้ามาเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ ทาง บัวเชษนะครับก็สั่งแนวยกมันเข้ามานะครับที่10แรงเอาเป็นสีน้ำเงินกะ ส่วนทางนั้นก็มีอยู่4คันแล้วครับผมทางบัวเชษ นะครับกันทะลักแล้วก็นาจะรวยอุบลราชธานีนะครับ รู้สึกว่าบัวเชษน่าจะ2กันทะลัก1แล้วก็นาจะรวย1เป็น4นะครับน่าจะได้ขึ้น นะครับเบิ่งก่อนพี่น้องกำลังเฮ็ดให้เพิ่นนำทั้งคีบอ้อยอีกหลายคันนะครับ เรียบร้อยนะครับนะครับทดลองให้เบิ่งพี่น้องนะครับ อันนี้ความง่ายบ่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ กระบอกเดียวทั้งหมดนะครับคือจังแนวยกมันนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นปลายนะครับหัวคีบหรือว่าผู้ใดเอา two in one ก็ได้นะครับเด้อ two in บอก two in one นะครับเดี๋ยวออกไปยกข้างนอกเบิ่ง นะครับ ระวังบันไดเพิ่นเด้อ นะครับตัวนี้สวยๆนะครับ เบิ่งรถในเด้อเบิ่งรถในเด้อ สำหรับท่านใดอยาก ได้ก็สั่งเขาได้นะครับผม เวียงไปใส่กับเวียงไป ไฟพี่ก็ได้เชิญ เขาแจ้งนะครับมันมืดพอดีพี่น้องมาฮอดค่ำนะครับเกือบ6 โมงแลง ยกหางขึ้นอีก คีบอ้อยเล็กนะครับผม แบบเต็มชุดนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาแนวยกมันนะครับ เอาแต่แนวงับนะครับเอาแต่แนวนี่แหละ คีบหน่อยนะครับผม แต่จุดทดลองความสูงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไฟ ครับกะประมาณนี้พี่น้องนะครับสูงนะครับผมเทนะครับผม กะเลยรถ10 ล้ออยู่ดอกครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นสูงๆหลายครับพี่น้องยกสูงๆอ่ะพี่น้องก็เขย่าเขย่าให้ผมจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับแต่ว่าพอเรากลับมานี่แหละครับจังหวะ กะเบิ่งเอานะครับหน้างานพี่น้องนะครับนี่จังหวะสุดเลยสุดเลย โอเคนะครับผมนี่กะประมาณนี้นะครับ ลักษณะนะครับมันก็สิหยุม หยุมเลยนะครับตัวนี้ คือขึ้นไปกะเทลงมาก็หยุมเลยนะครับผม ลักษณะ นะครับมันสิหยุมขี้ดินพร้อมนะครับผมเพราะว่าผมติดตั้งไว้มันหยุมได้เบิดทุกไอ้ลำนะครับ เพราะว่าถ้าเขาตั้ง สูงหลายมันก็สิหยุมอ้อยบ่ได้ไอ้เบิดทุกลำนะครับ เพราะว่ามันไปหยุมขี้ดินพร้อมเลยนะครับผมพี่น้อง นะครับ เอาประเทศนี้ นะครับ รอบต่อไปนะครับผมเขากะที่ไปนะครับผม จังหวัดนะครับ ไอ้ นครสวรรค์นะครับสุมตะบงนะครับ34แรง จอดไว้นี่ละจอดไว้เรานี่ละ หน้าบ้านเราก็ได้ในบ้านก็ได้
ไปเลยเดี๋ยวเลย
นะครับ เหมือนแนวยกมันนะครับ เป็นกระบอกเดียวนะครับ ราคากะนะครับ หลักหมื่นพี่น้อง บ่ถึงแสนดอกพี่น้องนะครับ ราคากันเอง ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นะครับ ถึงหน้าบ้านพี่น้องบ่ต้องเอารถไปนะครับผม พี่น้องบ่ต้องเอารถไปนะครับ เดี๋ยวผมมาหาเองนะครับผม เดี๋ยวทีมงานเฮาสิมาหาเองนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นนะครับ คูโบต้า นิวฮอลแลนด์ จอห์นเดียร์นะครับ ยันมา อิซากินะครับ อื่นๆ อีกนะครับผม ก็สามารถติดตั้งนอกสถานที่ได้นะครับ แล้วแต่พี่น้องเฮามัก 2 in 1 3 in 1 นะครับ อยากเอารถไปผมบ่ว่านะครับ แต่ว่าส่วนมากผมไปติดตั้งให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ ฮอดบ้านฮอดซองเฮาเลยนะครับผม นะครับ โอเคพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันนะครับ คันต่อไปเลยนะครับผม